ของทางท่านสมพงษ์อุมวรรณซึ่งขณะนี้ก็รอสายผมอยู่แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อขออนุญาตต่อไปหาสมพงษ์อุมวรรณนะฮะ ที่จะรายงานในเรื่องของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูครับเปิดโรงเรียนแบบออนไซต์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวสักครู่นะครับ มาแล้วครับแป๊บเดียว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับศุกร์ที่ 5 เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้อากาศเย็นสบายสบายนะครับเอาสบายสบายก็แล้วกันให้สมกับเป็นวันศุกร์ก็แล้วกันนะครับเอามาฟังดูข่าวเมื่อวานนี้นะครับความเคลื่อนไหวของกระทรวงศึกษาธิการนะครับเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคุณหญิงกัลยาโสพลพนิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอแต่งตั้งประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการในคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 17 รายแทนชุดเดิมที่ครบวาระไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ใน 17 รายนั้นก็ประกอบไปด้วยทางท่านบัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเป็นประธานคณะกรรมการนายวิสิตใจถึงกรรมการผู้แทนองค์กรเอกชนนายนิวรณ์แสงวิสุทธ์นะครับกรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายปิยบุตรวานิชพงษ์พันธ์กรรมการผู้แทนองค์กรวิชาชีพนะครับและก็มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก 13 ท่านด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยอดีต ศึกษาที่อดีต คณะกรรมการใหญ่ๆนะครับบิ๊กใหญ่ๆของสพฐทั้งนั้นเลยนะครับก็ประกอบด้วยนางชลิดาอนันตรัมพรนายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ท่านบุญรักษ์ยอดเพชรนะครับท่านประสงค์เลิศรัตน์วิสุทธ์นะครับท่านปราโมทแก้วสุขนางพรพิมลวิปุลากรนายวิริยะลือชัยพานิชนะครับนางสัสิธรวิทยาสิรินันท์นางสิริเดชสุชีวะนายสนิทแย้มเกษรนายสมเกียรติตั้งกิจวานิชนายอำนาจวิทยานุวัฒน์และก็พระพรหมบัณฑิตนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกพฐ.ซึ่งถือว่าเป็นชุดใหม่นะครับทั้งนี้ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบและแต่งตั้งเป็นต้นไปซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้ก็ได้รับความเห็นชอบจากท่านวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับทางท่านอัมพรพินาสานะครับก็ได้ลงนามในหนังสือ 1749 ลงวันที่ 28 ตุลาคม 2564 นะครับเรื่องแต่งตั้งประธานกรรมการและมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับซึ่งในเขตตรวจราชการที่ 11 นี้นะครับก็มีจังหวัดนครพนมมุกดาหารและสกลนครก็มีท่านอภิชัยธรรมานนะครับทำหน้าที่ประธานกรรมการในการที่จะเป็นตัวประจำเขตตรวจราชการในครั้งนี้นะครับยินดีกับท่านอภิชัยธรรมานนะครับผู้อำนวยการสพป.นครพนมเขต 1นะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านภูวินโพธิสาขาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นครพนมจำกัดนะครับก็ได้ให้ทีมงานประชาสัมพันธ์ซึ่งทางท่าน เชิดชัยสินภูลและก็ท่านชัยรัตน์นันทสุริอารักษ์นะครับแจ้งข่าวบอกว่าถ้ากรณีที่สมาชิกสหกรณ์เสียชีวิตจะทำอย่างไรนะครับก็บอกว่าจะต้องมีผู้รับโอนประโยชน์นะครับซึ่งทางผู้เสียชีวิตก็จะต้องยื่นหลักฐานเอกสารต่างๆให้กับสหกรณ์เพื่อที่จะแสดงตนว่าตนนั้นเป็นผู้ที่จะรับประโยชน์จากสหกรณ์นะครับซึ่งทางสหกรณ์ก็จะจัดสรรให้ตามที่ทางทายาทนะครับหรือผู้มีสิทธิ์ซึ่งประกอบด้วยคู่สมรสบุตรบิดามารดานะครับที่จะรับโอนดังกล่าวนั้นจะต้องยื่นแสดงความจำนงกับสหกรณ์ภายในระยะเวลา1ปีหลังจากที่สมาชิกสหกรณ์เสียชีวิตรายละเอียดต่างๆก็จะค่อยๆนำมาเล่าสู่ฟังนะครับวันก่อนพูดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษานครพนมจำกัดโดยท่านศิริชัยไตรราชทำหน้าที่ประธานนะครับก็ได้พูดถึงกรรมการชุดที่33นะครับยังไม่ครบนะครับยังไม่หมดนะครับเนื่องจากว่ายังเหลือกรรมการประจำหน่วยบ้างกรรมการประจำหน่วยมีใครบ้างมีท่านคูณศักดิ์บุตรศรีผาเป็นกรรมการหน่วยอำเภอเมืองนะครับท่านสุทัศน์วังกะธาตุเป็นกรรมการหน่วยเรนูนครและทำหน้าที่เป็นเลขานุการด้วยนะครับท่านวิวัฒน์ชัยคงเพชรกรรมการหน่วยท่าพนมสุพัชชัยยศประสงค์นะครับกรรมการหน่วยประป่าคูณศักดิ์พ่อบุตรดีกรรมการหน่วยนาแกสนันเมตุลาทำหน้าที่กรรมการหน่วยอำเภอท่าอุเทนยอดชายพ่อหลอนหน่วยอำเภอโพนสวรรค์ธงชัยคำชนะหน่วยอำเภอนาว่าปราโมทเทพกุลหน่วยอำเภอนาทมนิมิตอ่อนบัตรนะครับได้รับเลือกตั้งเข้าไปใหม่ก็เป็นกรรมการหน่วยบ้านแผงและศิวาพรขันสอนน้องใหม่ก็เป็นกรรมการหน่วยอำเภอศรีสงครามครับท่านวันนี้เวลาหมดแล้วเอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับต้องขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับ5นาทีเพื่อนครูนะครับเช้าวัน
ประดับบ้าน เจอของเรานะครับ
ศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้เนาะ
ยกให้แต่งดาวคน
วันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกาย
งานนี้แต่งงานได้สบายนะฮะ
น นะครับ
เจอของเรานะครับ
ก็ช่วงนี้ก็กรรมการนะครับกรรมการก็ รอสลับการประเมินนะฮะกรรมการที่จะเข้าโรงเรียนนะ โดยเฉพาะอำเภอศรีสงครามก็เริ่มประเมินตั้งแต่วันที่3นะครับ3 4 5นะครับวันจันทร์ก็จะเป็นของนาอินเดอร์ท่านผอ.รจนาท่านผอ.
อดิศรท่านผอ.นาเดือจอมศรีนะครับก็เจริญพรก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่จะเข้าร่วมการประเมิน วันนี้ยินดียินดียินดีกับลูกหลานเนาะลูกหลานลูกหลาน นะครับท่านสน.ศึกษานิเทศไกรทองโตอำนาจ แล้วก็คุณครูทิพวรรณ นะครับต่ออำนาจวันนี้ก็จะได้ลูกสะใภ้เนาะนางสาวมนทิรายะภักดี นะครับกับน้องโน้ตหรือว่าวิชัยชิดต่ออำนาจเนาะวันนี้ที่บ้านดอนแดง นะครับ 8:30 น.แห่ขันหมาก 9 นาฬิกาบ่ายสีสู่ขวัญ 11 นาฬิการับประทานอาหารนะครับอ่ะจัดรายการก็สักครู่ก็คงจะได้ดำเนินการเนาะยินดียินดีเด้อท่านศึกษานิเทศไกรทอง นะครับการประเมินก็อย่างที่บอกแล้วนะครับทาง คณะกรรมการก็จะมีทั้งตัวแทนสาธารณสุขนะครับแล้วก็ตัวแทนของ ผู้บริหารนะครับก็จะได้ ดำเนินการนะครับ ครบรอบ 20 ปีหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ฉายครั้งแรกกวาดเงินทั่วโลกรวมทุกภาค 2.54 แสนล้านป้าได้หลายปานนั้นบอกเมื่อวานนี้นะ4 พฤศจิกายนครบรอบ 20 ปี นะครับบิ๊กตู่กับโอกาสแฮตทริกเป็นนายก 3 สมัยเป็นไปได้หรือไม่ นะครับจากสปริงนิว190 ประเทศนะครับรับปากเลิกใช้ถ่านหินแต่ออสเตรเลียอินเดียจีนสหรัฐไม่ขอลงนามด้วยอ้าวทำไมล่ะ อ้าว8จังหวัดเฮนะครับ8จังหวัดเฮวันพระเจ้าตาก วันพระเจ้าตาก 28 ธันวาคม 64 เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก <laughs> เพราะว่าจังหวัดภาคตะวันออกไม่มีนะครับใกล้เข้ามาแล้วก็คงจะเป็นเทศกาลลอยกระทงนะครับ วิถีใหม่ห่างไกลโควิดนะครับกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยและก็บังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะครับเช่นห้ามปล่อยโคมลอย นะครับงดเล่นดอกไม้เพลิงพลุประทัดรณรงค์ลอยกระทงปลอดเหล้านะครับการจราจรทั้งทางน้ำและทางบกตรวจสอบความเรียบร้อยของยานพาหนะที่จะใช้รับส่งประชาชนในช่วงประเพณีลอยกระทง ผู้จัดงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ อ้าวเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมกันแล้วกันเอาละครับเมื่อมีการเปิดประเทศนะครับวันสองวันที่ผ่านมาก็มี5อันดับประเทศเดินทางมาไทยมากที่สุดนะครับวันที่ 1-2 นะก็มีอันดับ 1 ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่น นะครับ Test and Go 717 นะครับ Sandbox 3 Quarantine 5 เยอรมนี Test and Go 255 Sandbox 28 จีนนะครับแทน Test and Go 270 Sandbox 3 กาตาร์ Test and Go 337 Sandbox 28 นะครับแล้วก็ประเทศสิงคโปร์นะครับก็เข้ามาประเทศไทย Test and Go 376 Sandbox 11 นะครับพอจะเปิดประเทศเนาะ นะครับหลายฝ่ายก็หลั่งไหลมาทันที นะครับเปิดประเทศก็จะดีนะเอาสำหรับสถานการณ์โควิดก็น้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้วันศุกร์นะครับ3 นาฬิกาวันนี้เซาท์แฮมป์ตันแอสตันวิลล่านะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็วันเสาร์นะโอ้โหน่าเชียร์เลยนะครับทีมในฝัน <laughs> ทีมในดวงใจ FC แมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้โอ้โห นะครับเราเรียกว่าดาร์บี้แมตช์เนาะ 19:30 ทุ่มครึ่งจากนั้นก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดนอริชซิตี้เชลซีเบอร์ลี่อ้าวติดตามโกแกแล้วกันนะครับ13 ปีโอบามาประธานาธิบดีแอฟริกันอเมริกันคนแรกของสหรัฐนะครับ โอบามานะครับครบรอบ13 ปีในวันที่ 4 พฤศจิกายน ก็คือเมื่อวานนี้สรุปข่าวรอบโลกนะครับเมียนมาไม่ยอมให้พบองซานซูจี จีนแนะประชาชนตุนของใช้จำเป็น โอลิสเค อ้างโจมตีโรงพยาบาลในกรุงคาบูไอซิสนะไม่ใช่อลิสไอซิสนะครับ ผู้นำโลกสัญญา 2030 หยุดบุกรุกป่าเกาหลีเหนือรณรงค์กินหงส์ดำเอา <laughs> บ้าไปแล้วบ่ กลาโหมสหรัฐคาดการจีนตั้งเป้ามีหัวรบนิวเคลียร์ 1,000 ลูกนะครับมากกว่าที่ประเมินปีที่แล้ว 5 เท่า ศาลอาญาระหว่างประเทศเตรียมสอบสวนเวเนซุเอลากรณีม็อบต้านรัฐบาลถูกยิงกว่า 100 ศพ เปิดประเทศ 3 วันนะครับนักท่องเที่ยวเข้าไทย 4,510 คนพบติดเชื้อโควิด 6 รายนะครับพูดถึงโควิดแล้วเนี่ยโอ้ วันเมื่อวานนี้เนาะ ทางมุกดาหารเด้นะครับเกิดคลัสเตอร์ที่โรงเรียนคำสร้อยพิยาสันใช่ไหมอ้าวนะครับวันก็ระมัดระวังก็แล้วกันเด้อนะครับเอาละครับวันนี้ให้ได้สำหรับเพื่อนครูนะครับปิดท้ายด้วยข้อคิดนะครับเป็นภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ Pay attention to what you have find the advantage of life and life will only find happiness นะครับแปลว่าใส่ใจกับสิ่งที่มี หาข้อดีในชีวิต ชีวิตนี้จะมีแต่ความสุขนะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ